สรุปหนังสือปีแห่งการเปิดรับคำว่าใช่ เขียนโดยชอนดาราม หนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กลัวการพูดว่าใช่ กับหลายสิ่งในชีวิต เธอมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่น เป็นนักเขียนบทที่มีชื่อเสียง มีครอบครัวที่รัก และมีผลงานมากมายที่ถูกยอมรับ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็เป็นคนที่ปฏิเสธคำเชิญ การพูดในที่สาธารณะ การเข้าสังคม และโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิต เพราะเธอกลัวไม่มั่นใจ และต้องการควบคุมสิ่งต่างๆ ให้ปลอดภัยอยู่ในกรอบที่เธอคุ้นเคย จนกระทั่งวันหนึ่ง น้องสาวของเธอพูดกับเธอว่า เธอไม่เคยพูดว่าใช่ กับอะไรเลย ทำให้เธอตัดสินใจท้าทายตัวเอง ด้วยการใช้เวลาหนึ่งปีเต็มในการพูดคำว่าใช่ กับสิ่งที่เธอกลัว เลี่ยง หรือไม่กล้าทำมาก่อน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอ แนวคิดสำคัญจากหนังสือ การพูดว่าใช่ คือการยอมรับความกลัว ชอนดาไม่ใช่คนที่กล้าโดยธรรมชาติ เธอเป็นคนขี้อาย ไม่ชอบการเข้าสังคม และไม่มั่นใจในตัวเอง การพูดว่าใช่กับสิ่งที่เธอกลัว จึงเท่ากับการยอมรับว่าความกลัวมีอยู่ แต่เธอจะไม่ปล่อยให้ความกลัวนั้นควบคุมชีวิต การกล้าพูดว่าใช่ คือการเผชิญหน้ากับสิ่งที่หลีกเลี่ยงมาตลอด เป็นก้าวแรกที่ทำให้เธอได้เรียนรู้และเติบโต การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการกระทำเล็กๆ ในช่วงปีแห่งการพูดว่าใช่ เธอไม่ได้ทำเรื่องใหญ่โตทันที แต่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นการรับคำเชิญไปงานเลี้ยง การพูดคุยกับคนแปลกหน้า การยอมรับคำเชิญขึ้นเวที ทุกการกระทำแม้จะเล็กน้อย แต่สะสมจนกลายเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างมหาศาล ความสำเร็จภายนอกไม่ใช่คำตอบของความสุข ก่อนหน้าที่จะเริ่มปีแห่งการพูดว่าใช่ ชอนดามีทุกอย่างที่คนอื่นอาจฝันถึง แต่เธอกลับรู้สึกว่างเปล่า ไม่มั่นใจ และไม่พอใจกับตัวเอง ความสำเร็จทางอาชีพไม่สามารถเติมเต็มความรู้สึกในใจได้ เพราะเธอปฏิเสธตัวตนบางด้านของตัวเอง การเริ่มเปิดใจและพูดว่าใช่ จึงเป็นการเริ่มยอมรับและรักตัวเองอย่างแท้จริง การพูดว่าใช่กับตัวเองสำคัญที่สุด ในระหว่างทาง เธอเรียนรู้ว่าการพูดว่าใช่ ไม่ใช่แค่ตอบรับคำเชิญจากคนอื่นเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการยอมรับตัวเอง การพูดว่าใช่กับสุขภาพ ความต้องการ ความรู้สึก และเวลาส่วนตัว เป็นการให้คุณค่าแก่ตัวเอง และไม่ปล่อยให้คนอื่นมากำหนดชีวิตของเธอ การยอมรับว่าทุกอย่างไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ชอนดาเรียนรู้ว่าความพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ คือภาระหนักที่กดดันตัวเอง โดยไม่จำเป็น ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่สิ่งที่แท้จริง แต่ความจริงใจ ความตั้งใจ และความกล้าที่จะผิดพลาด คือสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่า เธอยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีความสุข พลังของการพูดในที่สาธารณะ หนึ่งในความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของชอนดา คือการพูดต่อหน้าคนหมู่มาก แต่เมื่อเธอกล้าที่จะพูดครั้งแรก มันกลับเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนชีวิต เธอรู้สึกได้ถึงพลังของเสียงตัวเอง และค้นพบว่าเธอสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ จากเรื่องราวของตัวเอง เธอเริ่มสนุกกับการพูด และมันกลายเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการขยายความคิดของเธอออกไปสู่โลกภายนอก การให้อภัยตัวเอง ในกระบวนการเปลี่ยนแปลง ชอนดาเจอกับความผิดพลาด ความลังเล และการตัดสินใจที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่เธอเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง และมองความผิดพลาดเหล่านั้นเป็นบทเรียน ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลบซ่อนหรือรู้สึกผิด การให้อภัยตัวเอง คือพลังที่จะทำให้เราเดินหน้าต่อไปได้ การเลือกสิ่งที่สำคัญและปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ ในช่วงปีแห่งการพูดว่าใช่ เธอก็พูดว่าไม่ กับสิ่งที่ไม่สำคัญ หรือไม่ตรงกับเป้าหมายของเธอเช่นกัน เธอเรียนรู้ว่าการใช้เวลาและพลังไปกับสิ่งที่มีคุณค่าต่อชีวิต จะทำให้เธอมีความสุขมากกว่า การพยายามทำทุกอย่างเพื่อตอบสนองคนอื่น การพูดว่าใช่จึงไม่ใช่การตอบรับทุกอย่าง แต่เป็นการเลือกอย่างมีสติและเคารพตัวเอง ความรักและครอบครัวคือแรงผลักดันที่แท้จริง ตลอดการเปลี่ยนแปลง ชอนดาได้รับแรงบันดาลใจจากลูกๆ และคนในครอบครัว พวกเขาเป็นเหตุผลที่เธออยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม และอยากใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เธอเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน เล่นกับลูกๆ หัวเราะไปกับครอบครัว และสร้างความทรงจำที่มีค่าในแต่ละวัน การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากภายในใจ ในท้ายที่สุดปีแห่งการพูดว่าใช่ ไม่ได้เปลี่ยนแค่พฤติกรรมภายนอกของชอนดาเท่านั้น แต่เปลี่ยนวิธีที่เธอมองตัวเอง มองโลก และมองชีวิต เธอกลายเป็นคนที่กล้ามากขึ้น มีความสุขมากขึ้น และใช้ชีวิตด้วยความตั้งใจมากขึ้น บทสรุป หนังสือ ปีแห่งการเปิดรับคำว่าใช่ คือเรื่องราวของการปลดล็อกตัวเองจากกรอบความกลัว ความไม่มั่นใจ และการควบคุมชีวิตมากเกินไป ชอนดารามแสดงให้เราเห็นว่า การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนโลกภายนอก แต่อยู่ที่การเปลี่ยนใจของเราเอง การพูดว่าใช่ คือการเปิดประตูให้ตัวตนของเราได้มีโอกาสแสดงออก ได้เติบโต และได้รักตัวเองมากขึ้น นี่ไม่ใช่หนังสือเกี่ยวกับความสำเร็จแบบฉาบฉวย แต่คือหนังสือที่ชวนให้เราทบทวนความกลัว ความคาดหวัง และการใช้ชีวิตที่แท้จริง ว่าความสุขอาจไม่ได้มาจากการได้สิ่งใหม่ๆ แต่เกิดจากการที่เรายอมรับสิ่งที่เราเคยหลีกเลี่ยง และเลือกเปิดใจให้กับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่จะเติมเต็มหัวใจเราในที่สุด